สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูการรีวิวการติดตั้งนะครับไฮดรอลิกปิดเปิดเบาะนะครับผม นี่นะครับ กับเจ้าเวฟร้อยสิบไอคันแดงดำคันนี้นะครับ ไฮดรอลิกปิดเปิดเบาะ ชุดหนึ่งก็เก้าสิบเก้าบาทนะครับ หากท่านใดสนใจก็ กริ้งกลางหรือทักไลน์ได้เลยนะครับนี่นะครับผม ไฮดรอลิกปิดเปิดเบาะ เจ้าคันนี้นะครับ เลือกเอาสีทองนะครับ มีสามสีนะครับมีสีทองสี สีทองสีบรอนซ์สีดำนะครับผม
เลย
ใส่กับเวฟร้อยสิบไอคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการติดตั้งนะครับ ปกตินะติดตั้งได้หลายรูปแบบนะครับแล้วแต่ตำแหน่งนะครับ แต่ที่ร้านเรานะครับ ก็จะ ติดตั้งไปอีกแบบนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับผมว่าเขาใส่ตำแหน่งไหนนะครับ นี่นะครับผม ไฮดรอลิกปิดเปิดเบาะ สีทองนะครับตัวนี้ ก็ตัวบนก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับผม
บริเวณนี้ มอนมอนหลอดบอก
มีสกรูสามตัวนะครับน็อตสามตัว แปะช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเลยนะครับผมเดี๋ยวช่างเขาขันให้ดู ติดตั้งง่ายนะครับเพราะว่าน็อตสามตัวนะครับตัวบนข้างล่างก็สองตัวก็เป็นห้าตัว ไขควงตัวเดียวนะครับจบเลยนะครับ พยายามกดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าพื้น พื้นพลาสติกเบาะค่อนข้างแข็งนิดหนึ่งนะครับ
กดเลย
น็อตสามตัว ตัวนี้เป็นตัวยึดข้างบนนะครับ ยึดตัวไฮดรอลิกข้างบน บางช่างก็อาจจะติดตั้งแบบ
น็อตสามตัว
อีกอย่างก็ได้นะครับไม่ใช่แบบนี้นะครับตำแหน่งอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับผม แต่เท่าที่ดูแล้วนะครับผมว่าตำแหน่งนี้น่าจะ โอเคที่สุดแล้วนะครับผม น็อตตัวที่สองนะครับก็กำลังขันเข้านะครับ ก็จะแข็งนิดหนึ่งนะครับพื้นเบาะพลาสติก นี่น็อตตัวที่สาม ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ
ยังยังไม่เห็นเลยพี่
ตัวที่สามใส่ยากนิดหนึ่ง เพราะว่ามันแคบนะครับน็อตมันอยู่ด้านใน ไฮดรอลิกปิดเปิดเบาะ หรือไฮดรอลิกเปิดเบาะ ชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ น้องๆหรือว่าท่านไหนสนใจนะครับ พิมพ์กลางได้เลยนะครับผมสั่งซื้อได้เลยนะครับจัดส่งทั่วประเทศ น็อตตัวที่สาม เอาละครับ โอเค ย้ำหน่อยครับนี่ ตัวโอเคครับผม ตำแหน่งนี้ครับประมาณนี้แหละเหมาะแล้วที่สุดแล้วครับ ตัวยึดด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผม นี่แหละด้านล่าง นี่นะครับ ระดับนี้ครับ องศาให้มันถูกแป๊บหนึ่ง
หมดได้จับฉันหมดได้จับเอง
น็อตสองตัวครับ บรรเลงเลยช่าง จับเอง ถนัดนะครับแคบไปหน่อยช่วยกันจับแป๊บหนึ่ง ไฮดรอลิกปิดเปิดเบาะ วิธีการติดตั้งนะครับก็ไม่ยากนะครับง่ายแสนง่ายนะครับน็อตห้าตัว ตัวที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ นี่ตัวที่หนึ่งนะครับ หาตำแหน่งแป๊บหนึ่งนะครับเอียงหน่อย ใส่น็อตสกรูที่สองนะครับ นี่นะครับ หากท่านใดได้ดูคลิปนี้นะครับก็ ใส่ตำแหน่งนี้นะครับที่ช่างเขาทำนะครับ ก็พอดีเป๊ะเลยนะครับผม ถ้าเป็นเวฟร้อยสิบไอนะครับ นี่นะครับ ท่านไม่ต้องมาหาตำแหน่งหาอะไรให้วุ่นวายเลยนะครับ ได้ดูคลิปนี้แล้วก็ เหมาะเจาะเลยนะครับผม ตัวข้างล่างนี่ก็จะอยู่เยื้องๆแบตนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมตัวล่าง น็อตตัวที่สองก็ขันนะครับย้ำตัวบนนิดนึง นี่ประมาณนี้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับแข็งแรงทนทาน ตัวบนก็โอเคนะครับ คลิปนี้ผมจะให้ดูอย่างละเอียดเลยนะครับเพราะว่ามีน้องๆนะครับ คอมเมนต์มาถามนะครับ เอาพี่รีวิวให้ละเอียดละเอียดหน่อยผมอยากดูรายละเอียดให้มันมากกว่านี้ โอเคนะครับตัวบนใส่แล้วนะครับ ตัวล่างนี่แหละค่อนข้างยากนิดหนึ่งเพราะว่าองศามันเอียง กดต้องกดแรงหน่อยแหละครับแต่ไม่เป็นไรครับมันมันมีกิ๊บล็อกในนั้นอยู่นะครับ ถ้ามันตรงมันก็จะกดเข้า
เข้าไหม
ยังไม่เข้าอีก
ตามเข้า
อ่า อืม ไม่เข้าอีกอ้าว จะเข้าไหมนี่
จูน
เดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อน
อีนติดิ
องศามันเอียงมันจะกดยากนิดหนึ่ง แต่ถ้าเข้าแล้วก็เข้าเลย เอาเอาใหม่ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่เข้าอีกเอา ตายหาแล้ว ไม่เข้า ไม่เข้า คืบไหนดูซิ เอา คือ ที่ไม่เข้าเพราะว่าองศามันเอียงมาก แต่ก็ไม่เป็นไรครับ กดมาแกะนิดหนึ่ง นี่ ได้แล้วครับผม ไม่เข้าได้ยังไง ช่วงองศามันจะเอียงนิดหนึ่งครับเวลาเรากดกิ๊บเข้าไปมันจะไม่ค่อยเข้าแต่ถ้ามันเข้าแล้วมันก็เข้าเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหัวกะโหลก ปกติถ้ามันอยู่ด้านตรงมันก็จะเข้าง่ายเหมือนข้างบนเนี่ยครับผมมันก็จะเข้าง่าย แต่ถ้ามันเอียงนิดหนึ่งมันก็จะเข้าเข้ายากนะครับแต่พอเข้าไปแล้วมันก็กระโหลกไปอยู่ด้านตัวล็อก เดี๋ยวลองมาเปิดปิดดูนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับเหมาะเจาะเลยนะครับผม ปึ๊บ นี่ ไฮดรอลิคเปิดเบาะ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ น้องๆนะครับที่คอมเมนต์มาถามนะครับก็ดูได้เลยนะครับผมหลายคนนะครับเดือนนี้ คลิปเก่าที่ผมเคยรีวิวไปก็ไม่ค่อยละเอียดนะครับความยาวไม่กี่นาทีนะครับผม นี่นะครับผมก็จะดันลักษณะนี้ ผมทดลองดูแล้วนะครับใส่ตำแหน่งนี้นะครับเหมาะที่สุดนะครับสำหรับเวฟร้อยสิบไอ
มดเปิดให้หน่อย
นี่นะครับ เวลาเปิดเก๋ไก๋เอาการเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นสีทองนะครับมีสามสี เดี๋ยวเกริ่นนิดหนึ่งนะครับ มีน้องๆถามเหมือนกันนะครับว่าวิธีการถอดถอดยังไงนะครับ วิธีการถอดก็ ใช้แบบเนี่ยนะครับใช้ของ ไขควงแบนเล็กๆของมีคมเล็กๆนะครับแงะตรงนี้นะครับผมแงะสลักตัวนี้นะครับ ถ้าแงะออกจากตัวนี้หัวกะโหลกมันก็จะหลุดนะครับผม ถอดง่ายนะครับแค่นี้แหละปึ๊บถอดได้เลยนะครับเดี๋ยวแงะให้ดูใหม่นะครับ นี่นะครับ นี่แกะออกนะครับตัวกะโหลกตัวตัวนี้จะเป็นกิ๊บล็อกตัวตัวกะโหลกนะครับ นี่นะครับผม ถ้าจะถอดก็แกะตัวนี้ออกนะครับ ไม่ยากนะครับ น้องๆนะครับหลายคนนะครับถามว่าพี่แกะยังไง ตัวนี้ก็ผมประกอบคืนแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นกิ๊บล็อก กะโหลกไม่ให้หลุดนะครับตัว หมุนด้านบนกับ สลักล็อก ดันเข้าไปตรงหัวกะโหลกโซ่ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับผม ง่ายนะครับไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับยังไม่เข้า นี่นะครับผมเข้าแล้วครับ นี่ครับผมตัวนี้แหละสลักตัวนี้นะครับผม เอาละทีนี้รู้กันแล้วนะครับ นี่เลยนะครับผมไฮดรอลิกปิดเปิดเบาะ คลิปนี่ คันนี้ก็เหมือนกันนะครับติดตั้งมาก่อนหน้านี้นะครับ สีบรอนซ์นะครับเจ้านี้ไฮดรอลิกปิดเปิดเบาะ บรอนซ์นะครับ มีสามสีนะครับ มีสีดำนะครับ มีสีดำ สีบรอนซ์เอ้ยสีทองนะครับสีดำสีทอง และก็สีบรอนซ์นะครับผม หากท่านใดสนใจก็กริ้งกรางนะครับหรือทักไลน์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ สวัสดีครับผม